สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นหัวข้อสุดท้ายของการเรียนในบทที่1นะคะหัวข้อนี้คือหัวข้อการทดลองทางฟิสิกส์นั่นเอง เป็นการทดลองนะคะเป็นการทดลองและนำข้อมูลมาบันทึกผลนะคะ เพื่อให้ข้อมูลที่ได้นะคะน่าเชื่อถือจะต้องมีการทดลองแล้วก็นำมาบันทึกเพื่อวิเคราะห์ข้อมูลนั่นเอง มาดูอันแรกเลยนะคะหัวข้อแรกคือการรายงานความคลาดเคลื่อน การรายงานความคลาดเคลื่อน ในการวัดปริมาณต่างๆจะมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นเสมอนะคะขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับเครื่องมือวัดที่ใช้ซึ่ง วิธีการวัดหรือประสบการณ์ของผู้วัดรวมทั้งสภาพแวดล้อม ในการทดลองหนึ่งครั้งนะคะเราจะมักจะมีการวัดซ้ำหรือทำการทดลองซ้ำหลายๆครั้ง เพื่อลดความคลาดเคลื่อนจากการทดลองซึ่งค่าความคลาดเคลื่อนนะคะสามารถแสดงได้ในรูปของตัวเลขและกราฟ เราบอกว่าค่าความคลาดเคลื่อนสามารถแสดงในรูปของตัวเลขและกราฟ ในที่นี้จะพิจารณาเฉพาะความคลาดเคลื่อนทางสถิติเท่านั้นนะคะทางเชิงสถิติเท่านั้นและเขียนรายงานผลการทดลองในรูปของค่าเฉลี่ย บวกลบค่าคลาดเคลื่อนนะคะบวกลบค่า เคลื่อนของค่าเฉลี่ย ตัวนี้นะคะเราจะพิจารณาแค่จากค่าเฉลี่ยบวกลบค่าเคลื่อนของค่าเฉลี่ยหรือเขียนให้อยู่ในรูปของ x bar บวกลบ delta x โดยกำหนดให้ x bar ก็คือค่าเฉลี่ยนะคะ x bar คือค่าเฉลี่ย สามารถหาได้จากสูตรก็คือ x bar นะคะเท่ากับ x 1บวก x 2บวก x 3บวก ไปเรื่อยๆจนถึง xn หารด้วย n นะคะอันนี้คือสูตรที่ใช้ในการหาค่าเฉลี่ย x bar คือค่าเฉลี่ย x bar คือค่าเฉลี่ยนะคะ x bar ตัวนี้เราเรียกว่าค่าเฉลี่ย ส่วน x 1 x 2 x 3 x 4นะคะ x 1 x 2 x 3จนถึง xn อันนี้เราเรียกว่าข้อมูลที่เรานำมาใช้ในการ คำนวณนะคะส่วน n ก็คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด จำนวนข้อมูลทั้งหมด อันนี้คือการหาค่าเฉลี่ยส่วนนะคะค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ย ค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ยของ delta x bar มีหลายวิธีซึ่งสามารถหาได้จากสูตรก็คือค่าความคลาดเคลื่อน delta x bar เท่ากับ x max ส่วนด้วย x min นะคะ x max ส่วนด้วย x min โดยค่า delta x bar ตัวนี้ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนของ ค่าเฉลี่ยนั่นเอง เมื่อ x max และ x min นะคะเมื่อ x max และ x min คือค่าที่มากที่สุดและค่าที่น้อยที่สุดที่วัดได้ของข้อมูลตามลำดับ นะคะอ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่าง 1.6 ตัวอย่าง
ตัวอย่าง
1.6 เขาบอกว่า จงเขียนรายงานผลการวัดความยาวของวัตถุชิ้นหนึ่งในหน่วยมิลลิเมตร ซึ่งทำการวัด 6 ครั้ง และได้ผลดังข้อมูลก็คือ 23.1 22.8 22.7 33.2 23.0 และ 22.6 มาดูแนวคิดนะคะ แนวคิดในการนำไปคำนวณ ในการรายงานผลการวัดความยาวของวัตถุ เราจะต้องหาค่าเฉลี่ยนะคะ ความยาวของวัตถุ และหาค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ย โดยในการหานะคะ จะพิจารณาข้อมูลที่ไม่แตกต่างจากส่วนใหญ่มากๆ ทีนี้จากชุดข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่า จะมีข้อมูลชุดหนึ่งที่มันแตกต่างจากชุดข้อมูลอื่นมากๆ นั่นก็คือ 33.2 จึงไม่นำค่าความยาว 33.2 มาใช้ในการคำนวณ เพราะฉะนั้นข้อมูลชุด 33.2 เนี่ยจะแตกต่างจากข้อมูลชุดอื่น ซึ่งขึ้นต้นด้วยเลข 2 นะคะ 23 22 22 23 22 ดังนั้น 33.2 ตัวนี้เราไม่นำมาคำนวณ ชุดข้อมูลนะคะ ชุดข้อมูลจึงเหลืออยู่แค่จำนวนทั้งหมด 5 ชุดนะคะจำนวน 5 ชุดอ่ะมาดูวิธีทำการหาค่าเฉลี่ยนะคะ การหาค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยหาได้จากนำชุดข้อมูลชุดที่ 1 2 3 4 และ 5 จำนวน 5 ชุดนะคะ มาทำการบวกและหารด้วยจำนวนชุดข้อมูลทั้งหมด 5 นี้คือจำนวนชุดข้อมูลทั้งหมดนะคะ จะได้ 114.2 หารด้วย 5 ผลลัพธ์ออกมาคือ 22.84 แต่เวลาที่เราตอบนะคะ ให้ดูจำนวนจุดทศนิยมที่น้อยที่สุดก็คือ 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยนะคะ ค่าเฉลี่ย x bar จะมีค่าประมาณ 22.80 นะคะ ตัดเลข 4 ออกเพราะว่าไม่ถึง 5 ก็จะเหลือ 22.80 มิลลิเมตร อ่ะ เก็บไว้ก่อนนะคะตัวนี้ ต่อไปมาดูมาหาค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ย ต่อไปเป็นวิธีการหาค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ย หรือ delta x bar สามารถหาได้จากสูตรก็คือ x max ลบ x min มาดูจากชุดข้อมูลนะคะ มาดูจากชุดข้อมูล x max คือค่าอะไร x max คือค่า 23.1 นะคะ จากชุดข้อมูลและ x min คือ 22.6 อันนี้เป็น x max ส่วน 22.6 เป็น x min ใช่ไหมคะ เป็น x min ดังนั้นเราสามารถหาค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ยได้จาก x max ก็คือ 23.1 ลบด้วย x min คือ 22.6 หารด้วย 2 2 นี้เป็นสูตรนะคะ อันนี้เราเรียกว่าสูตร เพราะฉะนั้นเราใช้สูตรได้เท่ากับ 0.25 0.25 เราจะใช้จุดทศนิยม 1 ตำแหน่ง 5 นะคะ ปัดเลื่อนขึ้นมาก็จะมีค่าเป็นเดลต้า x bar มีค่าเท่ากับ 0.3 ดังนั้นนะคะ ดังนั้นในการ <coughs> บันทึกค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ย เขาบอกว่าจะบันทึกด้วยจำนวนเลขนัยสำคัญ 1 ตัวเท่านั้นในระดับชั้นนี้นะคะ ซึ่งในกรณีนี้คือ 0.3 และบันทึกค่าเฉลี่ยที่คำนวณได้ ให้มีจำนวนทศนิยมเท่ากับจำนวนทศนิยมของค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ย ดังนั้นเราจะรายงานผลการวัดความยาวของวัตถุนี้นะคะ เป็น 22.8 บวกลบ 0.3 มิลลิเมตร สรุปนะคะตอบคำถามก็คือความยาวของวัตถุนี้มีค่าเท่ากับ 22.8 บวกลบ 0.3 มิลลิเมตร นักเรียนมาดูความหมายของ 22.8 บวกลบ 0.3 เมตร ตัวนี้นะคะคำว่าบวกลบ 0.3 ก็คือหมายความว่า 22.8 บวก 0.3 อันนี้เป็นกรณีที่ 1 กรณีที่ 2 ก็คือ 22.8 ลบ 0.3 นั่นเอง จะได้ว่า 22.8 บวก 0.3 ได้เป็น 23.1 และ 22.8 ลบ 0.3 ก็เป็น 22.5 นะคะ ค่า 2 ค่านี้ แปลงมาจากอันนี้ ความหมายก็คือนะคะ ความหมายก็คือโทษทีนักเรียน มือไปโดน ขออภัย ความหมายของ 22.8 บวกลบ 0.3 มิลลิเมตร ความหมายก็คือความยาวของวัตถุนี้นะคะ เราเขียนใหม่ได้ว่า ความยาวของวัตถุนี้มีความยาวตั้งแต่ 22.5 ถึง 23.1 มิลลิเมตร ก็คืออยู่ในช่วงนี้ค่ะ อยู่ในช่วง 22.5 ถึง 23.1 ถ้าอยู่ในช่วงนี้ก็คือสามารถรับได้ แต่ถ้าเกินนี้ก็คือรับไม่ได้นั่นเองนะคะ โอเค พอเข้าใจเนาะ อ่ะทีนี้มาดูความรู้เพิ่มเติมนิดนึงนะคะ มาดูความรู้เพิ่มเติมนิดนึง ความรู้เพิ่มเติมนะคะ เขาบอกว่าในการบันทึกค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ยด้วยตัวเลขนัยสำคัญ 1 ตัว หากพบว่าค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ยมีความละเอียดน้อยกว่าความละเอียดของค่าเฉลี่ย ยกตัวอย่างเช่น ถ้าชุดข้อมูลมีค่าเฉลี่ยเท่ากับ 22.84 มิลลิเมตร และมีค่าความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยเท่ากับ 1 มิลลิเมตร การรายงานผลการวัดจึงจำเป็นที่จะต้องบันทึกค่าเฉลี่ยเป็น 23 มิลลิเมตร นั่นคือจะรายงานผลเป็น 23 บวกลบ 1 มิลลิเมตร แสดงว่าในการบันทึกผลการทดลองนะคะ ในระดับชั้นนี้ จะบันทึกด้วยจำนวนเลขนัยสำคัญ 1 ตัวเท่านั้นนะคะ 1 ตัวเท่านั้น ในกรณี 0.3 นะคะ ในกรณี 0.3 เนี่ยจะมีเลขนัยสำคัญก็คือเลขนัยสำคัญ 1 ตัว ตัวย่อนะ เลขนัยสำคัญ 1 ตัว เพราะฉะนั้นในการบันทึกค่าเฉลี่ยก็จะต้องให้มีเลขนัยสำคัญนะคะ เลขนัยสำคัญของจำนวนจุดทศนิยม เท่ากับจำนวนจุดทศนิยมของค่าความคลาดเคลื่อนของค่าเฉลี่ยก็คือ 1 ตัวเหมือนกันนะคะ ทศนิยม 1 ตัวเหมือนกัน แบบนี้นะคะ พอเข้าใจเนาะ ไม่เข้าใจเดี๋ยวนักเรียนวนกลับไปดูอีกรอบนึง โอเคค่ะ ต่อไปหัวข้อ 1.3. ค่ะ ต่อไปเป็นหัวข้อ 1.3.2 นะคะ การวิเคราะห์ผลการทดลอง การวิเคราะห์ผลการทดลองนะคะ เพื่อให้มองเห็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต่างๆ ที่ได้จากการทดลองนะคะ มองเห็นความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆ ที่ได้จากการทดลอง ให้นำผลการทดลองมาเขียนกราฟ โดยทั่วไปนิยมเขียนนะคะ นิยมใช้ตัวแปรต้นเป็นแกนนอน และตัวแปรตามเป็นแกนตั้ง ยกตัวอย่างเช่นผลการทดลองวัดตำแหน่งของทากตัวหนึ่งที่เคลื่อนที่ในแนวตรง ดังตาราง 1.3 ตาราง 1.3 นะคะ ผลการทดลองวัดตำแหน่งของทากตัวหนึ่งที่เคลื่อนที่ในแนวตรง จะได้ดังนี้จากเวลานะคะ 1 นาทีจนถึงเวลา 6 นาที ได้ตำแหน่งของการเคลื่อนที่ก็คือ 1.9 บวกลบ 0.2 3.1 บวกลบ 0.2 ไปเรื่อยๆ จนถึง 11.8 บวกลบ 1.2 บวกลบ 0.2 ทีนี้เรามาดูนะคะ ความหมายของบรรทัดนี้ก่อน ที่เวลา 1 นาทีคำว่า 1.9 บวกลบ 0.2 ก็คือทากจะเดินทางได้ตั้งแต่ 1.9 ลบ 0.2 ถึง 1.9 บวก 0.2 นั่นเอง หมายความว่าทากเดินทางอย่างไร คือทากจะเดินทางได้ตั้งแต่ 1.7 จนถึง 2.1 นะคะ เซนติเมตร หรือมาดูที่เวลา 6 นาที ที่เวลา 6 นาทีนะคะ ทากจะเดินทางได้ตั้งแต่ 11.8 ลบ 0.2 ถึง 11.8 บวก 0.2 หรือคิดเป็นตัวเลขก็คือ 11.6 ถึง 12.0 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ถึง 12.0 เซนติเมตรนั่นเอง อันนี้คือค่าความคลาดเคลื่อนของแต่ละตำแหน่งก็คือ 0.2 นะคะ เรานำผลการทดลองข้างต้นมาเขียนกราฟโดยกำหนดให้เวลานะคะกำหนดให้เวลาเป็นแกนนอน และตำแหน่งเป็นในแนวแกนตั้ง อันนี้เป็นตำแหน่งอยู่ในแนวแกน y หรือแกนตั้งนะคะ เวลาอยู่ในแนวแกนนอนหรือแกน x นั่นเอง แล้วนำ ข้อมูลมาพลอตกราฟนะคะนำข้อมูลมาพลอตกราฟก็จะได้ตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 แล้วก็ 6 ก็คืออันนี้คือ 1 นาที 2 นาที 3 4 5 แล้วก็ 6 นาทีนะคะจะได้จุด 1 2 3 4 5 6 ได้จุดแบบนี้นะคะ โอเค พอเราได้จุด 1 2 3 4 5 6 เสร็จปุ๊บเขาบอกว่า พิจารณาจากกราฟนะคะชุดข้อมูลจะเห็นว่าจากชุดข้อมูลความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งกับเวลามีแนวโน้มเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นซึ่งความสัมพันธ์เชิงเส้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของคณิตศาสตร์ได้เป็น y เท่ากับ mx บวก c โดย m คือความชันหรือ slope ซึ่งสามารถหาได้จากผลต่างของจุด 2 จุดในแนวแกนตั้งเดลต้า y หารด้วยผลต่างของจุด 2 จุดในแนวแกน x เดลต้า x และ c คือจุดที่เส้นกราฟตัดแกน y ในกรณีนี้นะคะเราสามารถหาเส้นตรงที่แสดงความสัมพันธ์ดังกล่าวโดยการลากเส้นตรงให้ผ่านชุดข้อมูลที่รวมค่าความคลาดเคลื่อนแล้วนะคะลากให้ผ่านชุดข้อมูลที่รวมค่าความคลาดเคลื่อนแล้วให้มากที่สุดซึ่งในตัวอย่างข้างต้นนะคะในตัวอย่างข้างต้นก็คือเส้นทึบนั่นเองตรงนี้นะคะเราพยายามที่จะลากเส้นตรงอยู่3เส้นเส้นตรง3เส้นมีเส้นประเส้นที่1เส้นที่2นะคะแล้วก็มีเส้นทึบ1เส้นเพราะฉะนั้นเส้นที่ลากผ่านจุดมากที่สุดคือเส้นทึบตัวนี้นั่นเองนะคะคือเส้นทึบตัวนี้ถ้าในหนังสือมันจะเห็นเป็น สีน้ำเงินเข้มแต่ว่าอันนี้อาจจะไม่ชัดนะคะเป็นเส้นทึบที่ลากผ่านนะคะโอเคทีนี้จากกราฟเราสามารถหาความชันนะคะเราสามารถหาความชันของเส้นตรงเส้นนี้ได้ เราสามารถหาความชันจากเส้นตรงเส้นนี้ได้นะคะจากสูตรก็คือเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x เดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x โดยเดลต้า y นะคะจะเท่ากับ y 2ลบ y 1และเดลต้า x จะเท่ากับ x 2ลบ x 1อันนี้นะคะคุณครูอธิบายเพิ่มเติม x 2ลบ x 1นะคะเรามาดูในกราฟกันนะคะว่า เดลต้า x เดลต้า y เป็นเท่าไหร่ในกราฟเส้นนี้นะคะตัวอย่างเดลต้า x เขาใช้จุดอยู่ที่ 5.5 นะคะ 5.5 ลบด้วย 0.5 ก็คือที่ จุดที่1นะคะเขาให้จุดที่1อยู่ตรงนี้ อันนี้จุดที่1และอีกจุดหนึ่ง อันนี้เป็นจุดที่1นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งอยู่จุดตรงนี้เป็นจุดที่2ที่จุดที่1นะคะค่าจุดที่1ของแกน x x 1จะเท่ากับ 0.5 และที่จุดที่2 x 2จะเท่ากับ 5.5 นะคะก็คือตรงนี้ลากขึ้นไปได้ 5.5 ส่วน y นะคะ y ที่จุดที่1นะคะ y จุดที่1 y 1จะเท่ากับ 0.60 และ y 2จะอยู่ที่ 10.60 โอเคนะคะอันนี้พอเข้าใจกราฟอยู่เนาะ จุดที่1และจุดที่2นะคะดังนั้นเราสามารถหา delta x delta x คืออะไรก็คือ delta x คือ x 2ลบ x 1คือ delta x นะคะ delta x เพราะฉะนั้น x 2คือนี่ไง x 2เราบอกว่า 5.5 5.50 นะคะ x 2 5.50 เราก็สามารถหาได้จาก 5.50 ลบด้วย 0.50 มีค่าเท่ากับ 5.00 มิล ต่อไปมาดู delta y นะคะ delta y คืออะไร delta y ก็คือ y 2ลบ y 1 y 2เราก็คือ 10.6 และ y 1คือ 0.6 นำมาลบกันได้ 10.00 เซนติเมตร เมื่อเราได้ delta y กับ delta x แล้วนะคะเราก็นำมาหารกันคือ 10.00 หารด้วย 5.00 ได้เท่ากับ 2.00 นั่นเอง ต่อไปมาดูการสังเกตนะคะข้อสังเกตเกี่ยวกับการหาค่าความชันของกราฟเส้นตรงจะมีข้อสังเกตอยู่2ข้อนะคะ1ก็คือเลือกจุด2จุด ที่อยู่บนเส้นตรงที่สามารถอ่านค่าจากกราฟได้ง่ายและแม่นยำไม่ควรเลือกจุดข้อมูลจากตารางผลการทดลองอันนี้ไม่นะคะไม่ควรเลือกเนื่องจากจุดข้อมูลที่เลือกมานั้นอาจไม่อยู่บนเส้นตรงที่ลากมาก็คือเส้นตรงที่เราลากเนี่ยเราลากให้ใกล้เคียงกับจุดมากที่สุดนะคะต่อไปข้อ2นะคะควรเลือก2จุดบนเส้นตรงที่ให้สามเหลี่ยมที่มีด้านเดลต้า x กับเดลต้า y ที่ใหญ่พอสมควรเพื่อลดค่าความคลาดเคลื่อนของการอ่านค่าจากกราฟยกตัวอย่างนะคะในรูปนี้เห็นไหมคะสามเหลี่ยมตัวนี้ ค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะคะค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรทำให้ค่าความคลาดเคลื่อนของกราฟนั้นลดน้อยลงนั่นเองนะคะลดน้อยลงหรือคลาดเคลื่อนน้อยที่สุด ต่อไปนะคะเรามาหาค่าความคลาดเคลื่อนของความชันของกราฟนะคะค่าความคลาดเคลื่อนของความชันของกราฟหมายความว่า ถึงเราจะได้ความชันมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีความคลาดเคลื่อน ดังนั้นเราจะต้องมาหาค่าความคลาดเคลื่อนความชันของกราฟ โดยสามารถหาได้จากสูตรก็คือค่าความคลาดเคลื่อนความชันของกราฟ จะเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วยความชันมาก ลบด้วยความชันน้อย คูณความชันมาก ลบด้วยความชันน้อยนะคะ ทีนี้เรามาดูค่าความชันมาก ค่าความชันมากเกิดจากนะคะ การหาได้จาก การคำนวณจากกราฟนะคะ การคำนวณจากกราฟ โดยความชันมากก็คือหาได้จากเส้นกราฟเส้น ตัวนี้นะคะ เส้นทึบที่อยู่ด้านบน อันนี้เราหาความชันมาก และเส้นกราฟที่เป็น เส้นทึบด้านล่างนะคะ อันนี้คือความชันน้อย โอเคเนาะ ความชันมากกับความชันน้อยก็มีเส้น2เส้นที่ลากก่อนที่ใกล้เคียง ที่สุด แต่ว่าเราเลือกเส้น ที่นำไปคำนวณค่าความชันคือเส้นทึบ นำมาคำนวณนะคะ อันนี้ ยกตัวอย่างมาแล้วนะคะ จะได้ค่าความชันมากคือ 2.07 และค่าความชันน้อยคือ 1.93 หารด้วย 2 นะคะ จะได้ค่าความ ชันของกราฟเส้นที่ดีที่สุดคือ 2.0 บวกลบ 0.07 โดย 2.0 นี้คืออะไรคะ 2.0 นี้คือค่า m m ก็คือค่าความชัน ค่าความชันที่เราได้จากการคำนวณตรงนี้นะคะ คำนวณความชันของกราฟเส้นตรง แล้วก็ค่าความคลาดเคลื่อนนะคะ ค่าความคลาดเคลื่อนก็คือ 0.07 เซนติเมตร ต่อนาที อ่ะ ทีนี้มาดูต่อนะคะ มาดูต่อ ส่วนความคลาดเคลื่อนของจุดตัดแกนตั้ง ค่าความคลาดเคลื่อนของจุดตัดแกนตั้งก็คือค่า c สามารถหาได้จากครึ่งหนึ่งของผลต่างของจุดตัดของเส้นตรงทั้งสอง สามารถหาได้จากสูตรก็คือ ค่าความคลาดเคลื่อนของจุดตัดแกนตั้ง เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วยจุดตัดสูงลบด้วยจุดตัดต่ำนะคะ มาดูจุดตัดสูงนะคะ จุดตัดสูงอยู่ตรงไหน ตรงนี้นะคะ ย้อนกลับมาดูจุดตัดสูงในกราฟนะคะ อยู่ตรงนี้ อันนี้เราเรียกว่า จุดตัดสูง ส่วนเส้นนี้เราเรียกว่า จุดตัด ต่ำ แล้วก็ เส้นตรงกลางนี้เราเรียกว่า จุดตัดของกราฟ ที่เรานำไปคำนวณ โอเคนะคะ อันนี้พอจะมองภาพออกอยู่เนาะ แล้วก็อ่านค่าตัวเลขนะคะ อ่านค่าตัวเลข ก็จะได้ว่าจุดตัดสูงนะคะ จุดตัดสูงมีค่าเท่ากับลบ 0.20 และจุดตัดต่ำมีค่าลบ 0.60 นำมาลบกันนะคะนำมาลบกันแล้วหารด้วย 2 จะได้เท่ากับ 0.20 เซนติเมตร ดังนั้นจุดตัดแกนตั้งของกราฟ จุดตัดแกนตั้งของกราฟเส้นตรงที่ดีที่สุดของเราก็คือลบ 0.40 บวกลบ 0.20 นะคะ ทีนี้คำว่าลบ 0.40 เนี่ยมาจากไหนก็คือจุดตัดกราฟ จุดตัดกราฟตรงไหนคะ จุดตัดกราฟ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยลบ 0.40 เพราะว่าอยู่ต่ำกว่าเลข0นะคะ อยู่ต่ำกว่าเลข0ได้ลบ 0.40 นั่นเอง โอเคนะคะ จะได้เท่ากับลบ 0.40 บวกลบ 0.20 เซนติเมตร จากผลการวัดทดลองวัดตำแหน่งของทากตัวหนึ่งณเวลาต่างๆ เราสามารถแสดงความสัมพันธ์นะคะ สามารถแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งกับเวลาได้ด้วยสมการเส้นตรงก็คือ สมการเส้นตรง x เท่ากับนะคะ 2.00 บวกลบ 0.07 เซนติเมตรต่อนาที คูณด้วย t ลบด้วย 0.40 บวกลบ 0.20 เซนติเมตร เมื่อกำหนดให้ x แทนตำแหน่งของทาก x แทนตำแหน่งของทากในหน่วยเซนติเมตร และ t แทนเวลาในหน่วยนาทีนะคะ t แทนเวลาใน <coughs> แทนเวลาในหน่วยนาทีนั่นเอง โอเค ทีนี้ความสัมพันธ์ระหว่าง2ปริมาณอาจจะอยู่ในรูปอื่นๆ ยกตัวอย่างเช่น ความสัมพันธ์ของความดันแก๊สกับปริมาตรแก๊สในภาชนะปิด ถ้าเขียนกราฟระหว่างความดันแก๊สนะคะ กราฟระหว่างความดันแก๊สกับปริมาตรของแก๊สจะไม่สามารถบอกความสัมพันธ์ได้ เนื่องจากกราฟจะเป็นเส้นโค้ง นักเรียนจะเห็นว่าเนี่ยปริมาตรอยู่ในแนวแกน x นะคะ ความดันอยู่ในแนวแกน y กราฟที่ได้จะเป็นเส้นโค้ง จะไม่สามารถนะคะ ไม่สามารถบอกความสัมพันธ์ได้ ดังนั้นจึงเขียนให้อยู่ในรูปใหม่ อันนี้พอมองภาพออกเนาะ ถ้าเขียนแบบนี้ก็คือ จะไม่สามารถบอกความสัมพันธ์ได้ เพราะว่ากราฟเป็นเส้นโค้ง ทีนี้มาเขียนให้อยู่ในรูปใหม่นะคะ แต่ถ้าเราเขียนแสดงความสัมพันธ์นะคะ ความดันกับส่วนกลับของปริมาตรแก๊สจะเขียนได้เป็นเส้นตรง จะเขียนได้เป็นเส้นตรง ซึ่งตัวนี้นะคะ 1 ส่วน v นี้เราเรียกว่า <coughs> ส่วนกลับนะคะ ส่วนกลับของความดัน เอ้ย ส่วนกลับของปริมาตรนะคะ ครูเขียนผิด ส่วนกลับของปริมาตร ส่วนอันนี้เป็นความดัน จะเห็นได้ว่านะคะกราฟจะเป็นเส้น ตรงนะคะกราฟจะเป็นเส้นตรง แสดงว่านะคะความดันเราสามารถสรุปจากกราฟนี้ได้ว่า ความดันนะคะแปรผันตรงกับส่วนกลับของปริมาตรนั่นคือ P เท่ากับ K ส่วน V โดย K ก็คือความชันซึ่งสามารถเขียนให้อยู่ในรูปความสัมพันธ์ใหม่ได้ก็คือ PV เท่ากับค่าคงตัว นะคะ PV เท่ากับค่าคงตัวนั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะอันนี้เป็นตัวอย่าง โอเคพอเข้าใจนะคะ อ่ะทีนี้นอกจากความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณบางคู่นะคะที่ไม่สามารถสรุปเป็นความสัมพันธ์ของกราฟเส้นตรงได้ในกรณีนี้นะคะเราไม่อาจใช้สมการทางคณิตศาสตร์เส้นตรงมาวิเคราะห์ความสัมพันธ์ได้ดังนั้น ก่อนที่จะสรุปความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆจากกราฟจะต้องพิจารณาถึงเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องด้วยเพราะความสัมพันธ์ของตัวแปรต่างๆของกราฟไม่จำเป็นจะต้องเป็นกราฟเส้นตรงเท่านั้นนะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นกราฟเส้นตรงอย่างที่บอกก็คือให้เราดูที่ เนื้อหาหรือเนื้อเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับปริมาณของกราฟนั้นด้วยนะคะหรือข้อมูลชุดนั้นด้วยสำหรับวันนี้นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการนะคะ สอนในเรื่องของการทดลองนะคะในเรื่องของการทดลองทางฟิสิกส์ บทนี้นะคะเป็นการทดลองทางฟิสิกส์บทนี้ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการทำแบบฝึกหัด การทำแบบฝึกหัดการเฉลยแบบฝึกหัดและเราก็จะไปขึ้นในบทที่2ซึ่งจะเข้าสู่เนื้อหาของวิชาฟิสิกส์มากขึ้นนะคะเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์มากขึ้นในบทที่1ก็จะ เป็นเรื่องของการรู้จักวิชาฟิสิกส์นั่นเองก็คือเป็นบทนำเบื้องต้นนะคะ อย่าลืมนะคะคุณครูฝากกดติดตามนะคะช่อง YouTube KrooNa Pakhamnuan กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับทราบนะคะ คลิปวิดีโอใหม่ๆที่ครูใช้สอนพวกเราแล้วก็เป็นการพัฒนาความรู้ฝากพวกเราทุกคนนะคะ ไปกดติดตามเป็นกำลังใจให้ครูในการทำคลิปต่อไปมาใช้ สอนแล้วก็มาพัฒนาความรู้ให้กับพวกเราด้วยสำหรับวันนี้นะคะก็ขอยุตินะคะ ในเรื่องของการบรรยายในบทที่1ไว้เพียงแค่นี้แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อๆไปวันนี้สวัสดีค่ะ